สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะสาวสกลคนภูไทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มาแชร์นะคะ พื้นดินนะคะที่เราจะเพาะเลี้ยงแหนแดงนะคะ ที่เราจะทำบ่อนะคะ บ่อผ้ายางเหมือนตุ้งติ้งนั่นเองนะคะ ก็คือบ่อผ้ายางที่เราจะปูนั่นเองนะคะ ว่าพื้นดินนะคะ การที่พื้นดินของเรานะคะ มันก็แตกต่างกันออกไปเนาะแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่แบบนี้ค่ะ พื้นที่เราก็จะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะว่ามันสำคัญอย่างไรนะคะ คืออย่างตุ้งติ้งนะคะ อันนี้ก็จะมีแผนนะคะ จะสร้างบ่อเพิ่มนะคะ ก็พยายามนะคะ เกลี่ยดินนะคะ ให้เสมอกันนะคะ ไม่ให้เขาแบบ สูงแล้วก็ต่ำอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลนะคะ ให้บ่อแหนของเรานะคะ ก็จะสูงต่ำนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็ขอยกตัวอย่างนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่พอเราสร้างบ่อแหนไปแล้วนะคะ แล้วก็คือวิธีการจะแก้เนี่ยค่ะ มันก็ยากเนาะ คือมันก็ยาก คืออันดับแรกคือเราทำนะคะ เราสร้างบ่อก็คือทำให้มันเสร็จเลยนะคะ ครั้งเดียวนะคะ อย่างบ่อนี้นะคะ ตุ้งติ้งก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ซึ่งบ่อนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่า ฝั่งนี้ค่ะ พื้นดินนะคะ จะสูงกว่าฝั่งนั้น เห็นไหมคะ คือเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะ สังเกตดูถ้าพื้นดินนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ บ่อของเรานะคะ น้ำในบ่อแหนของเรานะคะ มันก็จะไม่เท่ากันเนาะ ดูอย่างฝั่งนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ ดูอย่างฝั่งนี้ของเรานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะมองเห็นน้ำเลยนะ คือแบบ นี่เหลือนิดเดียว ในขณะที่บ่อเดียวกันนะลูกค้านะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ของเราเองนะคะ นี่ต้นฟูๆใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็ อันนี้ก็ลดหลั่นลงมาเห็นไหมคะ น้ำก็ยังลึกอยู่ อันนี้ได้ประมาณ5เซนแต่ฝั่งนั้นนะคะ เหลือประมาณ2เซนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะประมาณนี้แม่พันธุ์ของเรานะคะโอ้สวยมากเลยน้องฟูมาก นี่นะคะ นี่แล้วมาดูฝั่งนี้ คือแบบฝั่งนั้นนี่สูงริบบิ้วมากเลยนะคะ แต่ฝั่งนี้นี่คือ ดูค่ะลูกค้าสังเกตได้จากริมบ่อ ว่าคือน้ำเกือบเต็มเลย อันนี้นะคะ มันจะส่งผลยังไงล่ะคะ มันจะส่งผลให้เรานะคะดูแลนะคะแหนเรายากเนาะ เพราะว่าในส่วนของแหนของเรานะคะ จะอยู่ในระดับน้ำนะคะ ที่พอดีพอเหมาะนะคะ อยู่ในระดับน้ำที่ไม่เกิน 20 เซนนะคะ เน้นย้ำว่าขอเป็น 15 เซนละกันนะคะ ไม่เกิน 20 เซนประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งนะคะ เราก็ต้องมาเติมน้ำใส่บ่อแหนเนาะ แล้วคือประเด็นคือมันยากตรงไหนรู้ไหมคะ พอเราเติมน้ำใช่ไหมคะ พอเราเติมน้ำใส่ฝั่งนั้นเนาะ ฝั่งนั้นที่น้ำน้อยถูกต้องไหมคะ มันก็จะส่งผลให้น้ำล้นฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือจำเป็นมากๆเลยนะคะ ตอนที่เราเตรียมพื้นที่นะคะ เราก็ให้พื้นที่เรียบดีกว่าเนาะ เราจะได้ไม่ต้องมาแบบแก้ไขทีหลังอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือมันคือเราก็ เพาะเลี้ยงมานานแล้วนะคะ แล้วก็สร้างบ่อนี้ก็มานานแล้ว เราก็ปล่อยให้เลยตามเลย แล้วก็ ประเด็นคือมันจะทำให้เราเสียเวลามากเลยนะคะ คือเราต้องเติมน้ำนะคะ ดูแลระดับน้ำนะคะ ให้แบบอยู่ในระดับที่โอเคนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลให้แหนของเราเนาะในการเจริญเติบโตอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็มีส่วนทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดิน ในส่วนของมูลสัตว์ แล้วก็ในส่วนของน้ำนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีส่วน มากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ แล้วก็แสงแดดด้วยนะคะ ลูกค้านะ คือถ้า อยากแนะนำจริงๆก็คืออยากให้เลี้ยงในกลางแจ้งมากกว่านะคะ เพราะว่า คือแดดนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ เขาก็ใช้ ในส่วนของแสงแดดนะคะ ที่จะช่วยให้เขานะคะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่แบบนี้นะคะ เหมือนกับฟาร์มของเรานะคะ นี่ก็ส่งผลทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ คือส่งผลทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ทุกอย่างนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวเลยนะ มันไม่มีสูตรตายตัวเลยนะคะ ว่าต้องดินเท่าไหร่ ต้องมูลสัตว์เท่าไหร่ ต้องอะไรเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ แต่ว่าหลักๆก็คือตามที่กล่าวมานะคะ ขอเน้นย้ำว่าให้อยู่ในปริมาณนี้นะคะ ระดับนี้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่เลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้กางสแลนให้เขานะคะ เพราะว่า เขานี่เขาชอบแดดลำไร แต่ถ้าไม่โดนแดดเลยแบบนี้ค่ะ เขาก็จะไม่โตเนาะ อันนี้ก็ฝากมือใหม่ด้วยนะคะ ที่กำลังจะสร้างบ่อกำลังจะทำบ่อแหนนั่นเองนะคะ ก็ ดูไปค่ะ ดูไปเรื่อยๆว่า เพราะว่าในส่วนของดินแล้วก็มูลสัตว์เราก็ไม่รู้ว่าในส่วนของลูกค้านะคะ มันจะเค็มเท่าไหร่ หรือมันจะเยอะมันจะมากมันจะน้อย คือถ้าเราเลี้ยงไปนะคะ เราก็จะรู้เองนะคะว่าแหนของเรานะคะ ชอบแบบไหน ชอบอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ พอเราเลี้ยงไปนะคะ ประสบการณ์นะคะ ที่เราเจอมากับตัวเองนะคะ มันไม่มีใครที่จะมาบอกเราได้ทุกอย่าง เพราะว่าแต่ละคนแต่ละปัญหามันก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ ก็มาแชร์นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ชมในทุกๆวันนะคะ อันนี้ปัญหาต่างๆนู่นนั่นนี่นะคะ ก็ มาแชร์เนาะเพื่อเป็นประสบการณ์สำหรับมือใหม่นะคะ จะได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมไว้นะคะ ว่าถ้าเราจะเลี้ยงนะคะ เราก็จะ ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากได้แม่พันธุ์แหนแดงก็สามารถ ติดต่อมาทางเพจได้นะคะ เพจยินดีให้บริการค่ะ วิธีการทำบ่อ วิธีการ เตรียม บ่อนะคะ วิธีการดูแลต้องดูแลยังไงนู่นนั่นนี่คือมีให้หมดเลยนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ